สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พามาชม ทุ่ง ลาเวนเดอร์ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ทุ่งป๊อปคอร์น ทุ่งข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะ ทุ่งเหมือนดอกไม้ลาเวนเดอร์เลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นทุ่งดอก ข้าวโพดนะคะ ดอกคอนข้าวโพด สวยงามเหมือนกันนะคะ เราจะพาไปชมท้ายไร่ค่ะ เพราะว่ามันมีนกกระจาบทำรังมาใหม่ค่ะ ที่ต้นไม่รู้ว่าต้นอะไรมันขึ้นเองเหมือนต้นขี้เหล็กป่าอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันชื่อต้นอะไร ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่า มันคือต้นอะไรอะค่ะ ต้นเนี้ย มันจะลำต้นสีขาวและใบสีเขียวคล้ายๆใบขี้เหล็กเลย แต่มันเหมือนเป็นไม้มงคลนะ แต่จำชื่อไม่ได้อะ มันขึ้นเองทั่วไปในตามป่าค่ะ แล้วตอนนี้มันก็ใหญ่ เราไม่ได้มาตัดออก มันก็ใหญ่มากเลยค่ะ แต่ตอนนี้นกกระจาบนะคะ นกกระจาบก็มาทำรัง ตอนแรกพ่อเอิร์ธเขาก็จะเคลียร์พื้นที่จะปลูกข้าวโพดต่อ แต่ว่าวันนี้เราก็ บังเอิญมาเห็นนกกระจาบมาทำรังนะ แม่เก๋ก็เลยบอกพ่อเอิร์ธว่าไม่ต้องไปเคลียร์หรอก ถ้าเราได้ข้าวโพด เยอะอะ พื้นที่น้อยข้าวโพดเราอวบอิ่มได้น้ำหนักดี เราก็ได้กำไรดีแล้ว ให้นกมันอยู่ไปเถอะ พ่อเอิร์ธก็เห็นด้วยว่า พอพ่อเอิร์ธมาเห็นกับตาว่านกมันมาทำรังก็เลยว่า ตอนแรกพ่อเอิร์ธว่าจะเคลียร์พื้นที่ จะทำข้าวโพดไม่ปลูกอะไร ตอนนี้ไม่เคลียร์แล้ว ก็จะให้นกอยู่ต่อไป ก็แม่เก๋ก็อธิบายให้พ่อเอิร์ธฟังว่ามันเป็นระบบนิเวศเนาะ เกื้อกูลกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เขามาเคลียร์ลิงเนาะ แล้วก็เราก็จะหาต้นไม้มาปลูก อยากปลูกโกโก้ อยากปลูกกาแฟ อยากปลูกอะไรก็ปลูกไม้ป่า อยากปลูกยางนาเพื่อเราจะได้มาหาเห็ดตรงนี้เราก็ปลูกนะคะ ค่ะ พอมาดูเสร็จแล้วเราก็ดูนกเสร็จแล้วเราก็มาตัดหญ้ากันต่อนะคะ ด้วยเครื่อง ตัดหญ้าแบตเตอรี่ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ น้องกี้ก็ตามมาส่งเช่นเคยค่ะ วันนี้พาแฟนมาด้วยนะคะ แฟนไม่รู้ชื่ออะไร แต่เราเรียกเขาว่าขาวแล้วกัน ค่ะ ข้าวโพดก็เริ่มเอาฝัก แม่เก๋อยากได้แอ้ข้าวโพดมาผัด เพราะเอิร์ธก็หวงค่ะ ไม่ให้เอามากินให้ไปซื้อเอา เราก็อยากกินของที่เราปลูกอะเนาะ ขำๆนะคะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปทำงานต่อ เจ้ากี้ ก็ลาไปด้วยอาหารนะคะแสนอร่อยนะคะ
เป็นผัก พวกที่เก็บมาจากที่สวน
แล้วก็ลาไปด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มารับชม บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ